ข้าวต้มเจ๊บัวขวัญใจคนดอนเมืองค่ะ มาให้แล้วนะคะ กับร้านข้าวต้มเจ๊บัวค่ะ มีคนคอมเมนต์นะคะ ร้านนี้เยอะมาก วันนี้ก็เลยมาจัดให้เลยค่ะ สั่งเมนูอาหารที่คล้ายๆกันเลยนะคะ ก็จะมีต้มแซ่บตีนไก่ค่ะ ร้านเจ๊บัวนะคะ ก็จะใช้เป็นพริกแดงค่ะ รสชาติแซ่บหอมมะนาวค่ะ ต่อไปก็เป็นเมนูปลากระพงลวกจิ้มค่ะ มีน้ำจิ้มซีฟู้ดมาให้ด้วย จานนี้ก็อร่อยค่ะ มาร้านข้าวต้มนะคะ ก็ต้องไม่พลาดสั่งเมนูนี้ค่ะ ผัดหอยลายน้ำพริกเผา แล้วก็ผัดผักบุ้งไฟแดงหมูกรอบค่ะ ทั้งสองจานนี้ก็อร่อยค่ะ ที่ร้านเจ๊บัวนะคะ มีเมนูเยอะมากๆเลยค่ะ แต่เราก็มากับแม่สองคนเหมือนเดิมนะคะ ก็เลยสั่งอะไรไม่ได้เยอะ มากันสองคนนะคะ สั่งไปสี่อย่างค่ะ แล้วก็ข้าวต้มคนละถ้วย ใครที่รอดูข้าวต้มเจ๊บัวอยู่นะคะ ก็มาดูคลิปนี้ได้นะคะสำหรับชาวดอนเมืองนะคะ อยากให้ไปร้านไหนอีกนะคะ สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ ใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ และก็เป็นกำลังใจให้เราสองแม่ลูกด้วยนะคะ ส่วนค่าเสียหายของร้านข้าวต้มเจ๊บัวนะคะ 3 แบงค์แดง 1 แบงค์ 20 ค่ะ